ได้ไปเยี่ยมชมสถานที่จัดงาน รวมใจ ภาคเหนือรวมใจนะ สัมมนาคณะสงฆ์ ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาเก้าจังหวัดภาคเหนือ ก็มีเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางแพร่ พะเยาแม่ฮ่องสอนนครสวรรค์ คณะสงฆ์ พระเถราเถระพระสังฆธิการ ก็จะได้มา ร่วมงานสัมมนา เพื่อการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาเก้าจังหวัดนะ ที่ หอประชุม ที่แม่โจ้เนาะ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ก็เป็นสถานที่ กว้างจุได้เป็นพันคนนะ ก็เป็นสถานที่ส่วนหนึ่งก็เป็นมาจากสนามกีฬานั่นแหละ ก็เป็นห้องแอร์อย่างดีเนาะ ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้พลา นักศึกษามาจัดงานก็จะใช้สถานที่ตรงนี้แหละ จัดงาน ต่างๆ เราก็ถือโอกาสเนาะมาใช้สถานที่ตรงนี้จัดงาน ภาคเหนือรวมใจ เก้าจังหวัดเนาะ ที่กล่าวมาเนาะ ตอนนี้ต้องบอกว่าข่าวข่าวเกี่ยวกับศาสนาเนาะ ทำให้ บั่นทอน กำลังใจของพี่น้องชาวพุทธ แม้แต่พระเองก็เหมือนกันนะ ก็ทำผิด ไม่กี่คนแต่มีผล ทั้งประเทศเนาะ ก็มาให้กำลังใจเนาะ ตามที่ คุณครูไม่ใหญ่เนาะ อยากให้กำลังใจ พระสังฆาธิการ พระทุกรูปเนาะพระมหาเถระพระเถระ พุทธบุตร ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวนะ การรวมใจนี้สำคัญเนาะ มีพลังอะ เห็นพระสงฆ์จำนวนมากๆมารวมกันมาพูดมาคุยกันมาปะกันมาเจอกัน ก็ทำให้แต่ละรูปมีกำลังใจ ชาวพุทธเองเห็นพระเยอะๆก็เกิดกำลังใจ เห็นพระเยอะๆกับเห็นส่วนหนึ่งที่ทำผิดเพียงไม่กี่รูปเนี่ย ก็จะทำให้เพิ่มกำลังใจ ว่ายังมีพระอีกจำนวนไม่น้อยนะ ที่ยังประพฤติปฏิบัติ ตามพระธรรมวินัยและ คำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ ชาวพุทธเองที่ได้รู้ได้เห็นก็จะได้เกิด กำลังใจเนาะในการศรัทธา ต่อไปเนาะทำทานรักษาศีลและเจริญสมาธิภาวนา ก็ขอเชิญชวนทุกท่านเนาะมาเป็นส่วนร่วมเนาะ ใครมีกำลังที่จะมาถวายปานะก็มานะ ใครที่จะมีกำลังมีส่วนร่วมค่ารถค่าใช้จ่าย ในในการที่ท่านเดินทางมาเนาะ เพราะว่าการเดินทางออกจากวัดก็มีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นแหละทั้งค่าน้ำมันรถค่ารถนะไหนจะอาหารการฉันขบฉันระหว่างทาง ก็มาทั้งเก้าจังหวัดเนาะบางจังหวัดก็เดินทางไกล เพราะฉะนั้นขอขอเชิญชวนกัลยาณมิตรทุกท่านเนาะ มามีส่วนร่วมกันเนาะถือว่าเติมพลังให้กับคณะสงฆ์ภาคเหนือเก้าจังหวัด นะได้มีกำลังใจ เพื่อรักษาพุทธศาสนาสืบต่อไปเนาะเพื่อปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัย ต่อไป ก็ขอเชิญชวนทุกท่านเนาะมามีส่วนร่วมในภาคเหนือรวมใจ ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาเก้าจังหวัดเนาะ ในวันที่หกสิงหาคมที่จะถึงเนี้ย นะก็เลยไม่กี่วันเพราะฉะนั้นใครที่เนาะมีความศรัทธาจะสมทบนะในการจัดงาน ก็ติดต่อไปทางเจ้าหน้าที่เนาะ ทั้งมาถวายปานะนะหรือจะมาถวายจตุไทยธรรมต่างๆ หรือจะถวายค่าเดินทางต่างๆก็มาสามารถติดต่อมาร่วมได้มีส่วนร่วมเนาะ ถือว่าเรามาช่วยกันฟื้นฟูเติมเต็มเติมกำลังใจให้กับคณะสงฆ์เก้าจังหวัดภาคเหนือด้วยกัน